อ่าอะไร
เอ้ยเอาจริง
ทำไม
แต่เองก็
เฮ้ยดันบอกไปทำไม
อย่าดันอย่าดันอย่าดัน
อย่าดัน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 ทำไม อย่าดัน
โคตรเกรียนออกไปดิไปแล้วน่ะไปไกลละ
โอ้โห แล้วเพื่อนแม่งมาแล้วเพื่อนแม่งถอยมาเคยข้างหน้ามันจะตามไปไหม
กลัว
ทำไมแม่งวิ่งกลับมาวะ
ทำไมอยู่ดีข้ามมากันหมดเลยวะ โอ้ จะดันกล้องวัวเต็มเลยตากล้องไม่เห็นเลยเลยเนี่ย
Hello, motherfucker.
คิดว่ามีคนเอา
เยสถ่ายเซเลบเซเลบเซเลบ สนใจออกไปเปล่า
แต่นี่คืองอใครไม่เห็นเลยเว้ย
เอ้ยเอ้ยระวังอีตัวหน้ากลมเนื้อมันอยู่ตรงเนี้ย
กูลงทุนกูลงทุนแต่วันนี้ก็จะเล่น
มึงเอาแค่เห็นมึงเอาแค่เห็นหน้ามึงก็ได้ละ
ไปเราไปกันดีกว่า
แป๊บนึงเลยอันนี้ขึ้นปุ่มเพขึ้นละ
มาพี่น้อง
แต่ว่าตอนโดดลงหลุมไปมันจะอยู่ที่เดียวกันปะ
ไม่
ชิปไง
ก็ถึงบอกแล้วไปหากันเอาเอง
โอเค
เราคงจะไม่กลัวกันเนาะวันนี้เนาะวันนี้เรามาเล่นแบบผีกันแล้ว
เนาะเนาะเนาะนี่นะ
เฮ้ยเจอเจอใครชื่อเลเซอร์วะ
ชิบหายแล้วกูเกิดมาอยู่คนเดียวอ่ะ
เราอยู่คนเดียวอ่ะ
เพื่อน
อยู่คนที่ชื่อว่าเลเซอร์
เราเจอเอ้ย
เฮ้ยเจอคนด
เนี่ยเจอละ
ู
เจอเหมือนกันเราจะกันผี
นั่นไง
อ้ายเหี้ย
แล้วเพื่อนแม่ก็วิ่งพากูไปหาผีด้วยเจอแล้วมา
ไม่
อาจารย์เอก
ผีไม่ ตายป่ะโมเดล
แม่งเอ้ย
ตาย
จะเหลือเหรอ
เฮ้ยแรม
ตาย
แรมรอด้วยดิแรมรอด้วย
วันนี้เอาไปฉายด้วยไม่ได้เอาไปฉายไปก็ว่าเธอไปทางมันมืดๆวะ เอ๊ะไปกัน
โอเค
โมเดลไม่ตายเหรอ
จะเหลือเหรอ
โมเดลแม่งคุ้มไง
อ้าวโมเดลก็ไม่ตาย
เรียบร้อย
เอ้ยลืมหยิบ
เอ๊ะดูอยากรู้สึกอยากเกิดข้างโมเดลเลย อ่ะรอโมเดลไปหยิบของมา
ฮะ อยากเกิดอะไรนะ
อยากให้เกิดอยู่ใกล้ๆกัน
อ๋อ
<coughs> ไอ้เพื่อนคนเมื่อกี้ที่เราประเดิมไปด้วยมันก็พากูตาย บอกว่าได้ยินเสียงผีอยู่นะแล้วเพื่อนมันก็พาวิ่งไปหาผีอีก คราวนี้ก็คือวิ่งโดดลงไปเลยก็ได้มั้ง
ไปโดดลงไปเลย
คิดว่ามันจะเฮ้ยได้ยินเสียงได้ยินเสียงคนเปิดไฟฉายเว้ย อ้าวกูไม่เจอใครเลยเว้ย
เนี่ยกูลงคนเดียวละ
อ้าว
กูลงมาคนเดียวละ
เจอ อืม
แต่ได้ยินเสียงคนถ่ายถ่ายรูป
ไม่มีใครถ่ายกล้องอ่ะ เออ
ถ้าวนมาทางเดิมเหรอวะ
โอ้เจอคนดู
โหล นี่เสียงคนถ่ายรูปอะ
ก็นั่งถ่ายอยู่แหละ
แป๊บนึง
ถ่ายเพราะมันเปลืองแบตไฟฉายใครวะเจอยุน
เอ้ยเรากดย่องยังไงวะนี่ไงเราย่องเข้ามาในหลุมเอ้ยเจอคนดูเจอคนดูเจอคนดู
สวัสดี
<laughs> วันนี้เราบันแล้วพี่น้องเอ้ย
เยอะ
วันนี้นะครับสี่สหายเรามาอยู่รวมตัวกันนะครับ
กูยังไม่พร้อมตายเพื่อน
นี่ไม่ต้องกลัว มันมีทางออกไหมเกมเนี้ย
สนใจน้ำป่ะ
เล่นมาตั้งนานกูไม่เคยเจอทางออกเลยนะ
มี
ไม่มี
มีหรือไม่มี โมเดลมันไปแล้ววะ
มีแน่นอน
เฮ้ยดันกันดี
กันโมเดลไม่ให้เข้า
อย่าดันดูทำไม
กันไม่ให้เข้ากันไม่ให้เข้า
ไอตอนนี้คนดูอะไรอยู่กันหมดเลยว่ะ งานนี้ต้องมันแล้ว
อุ๊ยอุ๊ยได้ยินเสียงผี
อบอุ่นอบอุ่น
อุ้ยได้ยินเสียงเหมือนกัน
จริง สนใจออกไปเป้าเดี๋ยวเดี๋ยวบางทางออกให้
อย่า
อย่าดันกูนะอย่าดันกูนะ
ไกลชิบหายเลยอะ
ไม่ไกลเท่าไหร่
แรมแรมนายใกล้สุดละ
ถึงถอยไงอย่าลืมนะมันเข้ามาข้างในได้ ไปถึงว่าแบบตรงปากปากอ่ะ มันอยู่มันอยู่ข้างหลัง
กัน
อุ้ยมันอยู่ทางนี้
กูจำได้ อะไร
โคตร
ทำไม
แต่เองก็
เฮ้ยดันห่วงไปทำไม
อย่าดันอย่าดันอย่าดัน
อย่าดัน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 ทำไม อย่าดัน
โคตรเกลียดออกไปดิ
โอ้โห
มันไปแล้ว
ไป เราเดินตามผีกันเปล่า
ไปไป
ได้
ไป ไปแล้วน่ะไปไกลแล้ว
แล้วเพื่อนแม่งมาแล้วเพื่อนแม่งถอยมาคนข้างหน้ามันจะตามไปไหม
กลัว
ทำไมอยู่ที่ข้ามมากันหมดเลยวะ
ทำไมแม่งวิ่งกลับมาวะ
โอ้
Hey yo, what the fuck?
อย่าดันกล้องวัวเต็มเลยตากล้องไม่เห็นเลยเลยเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ช่วยด้วยมีคนเอา
เยสถ่ายเซเลบเซเลบเซเลบ สนใจออกไปเปล่า
เอ้ยเอ้ยระวังอีตัวหน้ากลมเนื้อมันอยู่ตรงเนี้ย
แต่นี่คืองอใครไม่เห็นเลยเว้ย
ไปอีกฝั่งหนึ่งไหม
ตัวหน้ากลมมันดักเว้ยไป
ไป เมื่อไหร่เราจะได้ออกจากรูนี้เหรออยากเกิดแล้วอยากเกิดแล้ว
ทางนี้ไหม
โอ้โหเฮ้ยใครแม่งดันกูวะ
ดันดัน
ใครดันดันกันทำไม
อย่าละอย่าอย่าดันกู
อย่าดันกูดิ อย่าดัน อย่าทำไม
เขาถามว่ามึงเป็นอะไรกัน
ทำไม ดันกูกันทำไม ชีวิตมันต้องการอะไร กูไปจุดได้ไหนแล้วกูโดนดัน
หยุด
ดันโมเดลโมเดลต้องเข้ามา
หยุดอย่า
ไม่ใช่ดันคนอื่นตัวเองเป็นคนหลุดออกไปเองนะเว้ย
อืม
เฮ้ยอย่าดันกันดิ
เฮ้ยเชี่ยเชี่ยใครดันกูวะ
เสียงอะไรวะ
ดันหยุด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  ดันหยุด
ไม่ คือเสียงมันอยู่ใกล้ๆเว้ย อ้าวตายแล้ว ต่อหน้าเลย
บ้านกูไม่มีคนยิงปืนกันหรือไงวะเสียงแม่ง
เสียงมันเหมือนเหล็กเหล็กกำลังกระทบกระเทือนอะ
ก็อีนี่ไงอีตัวทางเนี้ยมันมีตัวหน้ากลมอยู่นะนาย
นะ
นั่นละอยู่นั่นละ
เห็นแล้วเห็นแล้ว เซเลบตายเซเลบก็อย่าดันกูอย่าดันอย่าดันอย่าดันโอ้โหใครเป็นไร
เรียบร้อย
ใครใครโดน
ใครเป็นไร
โคตรกรอบเลยดูฟังจากเสียง
ออกไปไหม <laughs> มันใจย่างไอ้ไอ้ไก่ทอดอะ
ได้ชัวร์ ฟีดได้เปล่าเตง
แล้วว่าไปอยู่ห้องส่วนตัวไหมเรียกคนดูไง
บ้านกูแม่งจุดพลุอะไรกันวะหรือแม่งยิงปืนหรือแม่งอะไร
ก็อาจจะแบบโอ้โหใครใครโดนใครโดนงับไปเมื่อกี้
ใครโดนวะ อีอีตัวหน้ากลมตัวหน้ากลมมันไปอยู่ทางนู้น
เอ้ยเอ้ยทำไมเพื่อนเป็นไรเพื่อนเพื่อนอะไรนอนนอนทำ
มึงยิงปืนหรือมึงทำอะไรกันวะเสียงเหมือนปืนเลย
ทางนี้แม่ทางนู้นมีตัวหน้ากลมอยู่อะ
สูบออกไปก็จ้าเอ๋เหมือนกันแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูนำเองมามา พร้อมละเอาเลย เชิญเชิญ
กูแอบเข้าที่นี่กันเดี๋ยวแม่งเดี๋ยวแม่งบิดแล้วออก
ใครดันวะใครดันวะ
เฮ้ยโดนในโมเดลดันเว้ย
มาดิ
ห้ามออกฮะ
โคตรขี้
ห้ามเข้ายุนไม่ให้เข้า
เออกูให้จนเข้า
ไม่ให้ยุน
เสียงเสียงมันมาแล้วเสียงมันมาแล้ว เสียงมันมาแล้วอยู่โดนแล้วอยู่โดนแล้ว
ไม่ต้องกูตายเอง
ตายได้ไงวะ <laughs> ดีเซ็ตเหรอ
เออ
อ๋อ
กูบักหน้าจออยู่พอดีเมื่อกี้หน้าจอกูแหงนขึ้นอย่างนั้นเลยอะ
มาแล้ว มาแล้วอย่าดันกันดิเฮ้ย
เอาเด้อ โอ้มาทางนี้
พวกมึงพวกมึงไม่ออกมาจากตรงนั้นบ้างเหอะขอร้องมาเดี๋ยวเดี๋ยวกู
ก็ยืนจ้องเลยตรงนี้นะ
เอาเอาแล้วเพื่อน
ออกมา
เพื่อนไปเดิน
วิ่งไปหาอะไรไหมล่ะ ไปไหมล่ะ
ออกมาจากตรงนั้น
มีคนมาแล้วแม่งมามันมีคนวิ่งไปจริงเว้ยไปตามไปดิ
ขอร้อง
แม่งเดินกลับมา เขาแล้วเขาแล้วเฮ้ยเฮ้ยดันกันทำไมวะ โมเดลไม่กล้าโมเดลไม่พากลับคนแรกเลยโมเดลไม่รีบอ่ะ
อ่ะกูลงมาแล้วมึงอยู่ไหนกัน
อยู่ที่เดิมนั่นแหละ
อยู่ในท่อ ที่เดิมเลย
ไม่ไปไหน ไปแล้วเว้ย ตามโมเดลไปดิ ตามมาโมเดลโมเดลนำแล้วก็ตามเว้ย
เพื่อนวิ่งไรอ่ะเพื่อนวิ่ง
มึงถอย มึงถอยทำไมมึงถอยกันทำไม ถอยกันทำไมถอยกันทำไมถอยกันทำไมวะ ถอยกันทำไม
ไม่ต้องเข้า ไม่ต้องเข้า
มันมามันกลับมามันกลับมามันกลับมาได้ยินเสียงอยู่ อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
ก็ไปทางนี้เลยดิ
ไปดิ
ไปเดี๋ยวนำเอง มา ไป มึงกลับไปทำไมเล่า
โมเดลไม่กลับอ่ะโมเดลมันไม่กล้าเว้ยคือเรากล้านะถ้ามีคนเปิดอ่ะแต่โมเดลอ่ะต่อให้มีคนเกิดโมเดลมันก็ไม่กล้าเว้ย
เปิดแล้วเนี่ย มา
โมเดลไปไหนอ่ะทำไมไม่มีใครตามมาเลยวะอ๋อโมเดลมาแล้ว
มันไม่มี stamina เหรอ
ไปเลยไม่มี
กูเหมือนได้ยินเสียงมันว่ะ
ไปอ่ะ ไม่มีหรอก ไปไหนใครนำล่ะเฮ้ย
เอายุน
ใครเดินนำวะเอาไม่ไปคนละทาง
ยุน ไปสิไปสิ
ตอนนี้เหมือนเราแยกกันไปสองกลุ่มหรือเปล่ากูเข้ารูกัน
มันก็รูเดิมป่ะมึง
เอ้ยมัน เออรูเดิมนี่หว่าเอ้ยตัวนั้นมันหายไปไหนแล้ววะ
รูเดิม
โอ้ยมันเบียดกันเนี่ยโอ้ย เดินดีๆ
เออแล้วตัวนั้นเราไม่เจอเหรอวะไอตัวหน้ากลุ่มอ่ะ เออดีเว้ย
ตัวหน้ากุมหายไปแล้ว ตัวหน้า ตัวหน้าคุม
กูไม่รู้จะเรียกอะไรอ่ะจะจะออกไปอีกรอบไหม
ไปไป
ไปดิ ไป
ไปทีแล้วทำไมมีคนวิ่งกลับมาวะกูไม่กล้าไปแล้วจังหวะเนี้ย
มาดิมานำแล้วเนี่ยอ่ะ
ไปดิ
เชิญ
เป็น
ไป
ขนาดนี้ยุ่นเป็นแทงฮะ
เอ่อแทงเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไป
ยุ่น
carry ให้
ยุ่นยุ่นเป็น support เรา
ไอ้โมเดลไปเป็น mage นะ
เออ
เฮ้ยแล้วมาอยู่ดีก็วิ่งกันวะ
กูเป็น กูเป็นป่า
วิ่งกันทำไมเนี่ยกูเดินธรรมดาไม่ได้เหรอ
ยุนเป็นแทงไม่ใช่เหรอยุนเป็นป่าไม่ได้
ป่า
ไม่หยุดหยุดไม่
ยุนน่ะเป็นคนเปิด
พี่เจอก้อนหินเฮ้ยก้อนหินมันเอาปลาได้ใช่ปะ
ปลาใส่มันดิ ถ้าคิดว่าปลาทันอ่ะ เพื่อนในวิ่งกลับทำไมคือทำไมชอบวิ่งกลับทำให้มันดูน่ากลัววะ
มึงกลัวอะไรกันเนี่ยเพื่อน
เออนั่นดิ สุวิ่งมาเจอทางตัน ตามยุนนะตอนเนี้ย
เดี๋ยวกูพานั่น
นั่นไงมาเจอทางตันด้วย
กูพาพวกมึงไปเจอผีเองมา
เสียงมันอยู่ข้างหลังวะ
เอาเลย
แล้วทำไมตอนนี้เหลือกันอยู่แค่สามหน่อวะ
เอ้า
พัดหลงกัน
แล้วค่อยๆเดินอย่าวิ่งวิ่งมันตามหาเขาไปเจอ